cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน Arduino UNO R4 WiFi นะเป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันนะครับ ผมขออธิบายให้ก่อนนะครับว่า UNO R3 กับ R4 มันต่างกันยังไงนะฮะในส่วนของบอร์ด Arduino UNO R3 นะครับที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย ระหว่างบอร์ด Arduino UNO ทั้ง 2 รุ่นนี้นะฮะคือในส่วนของ Microcontroller นะครับบอร์ด Arduino UNO R3 นะฮะตัวด้านบนนี้จะใช้เป็นMicrocontroller จะเป็น ATmega นะจำไม่ผิดแล้วก็ในส่วนของ UNO R4 ที่เป็นบอร์ดใหม่ที่เพิ่งผลิตออกมาเมื่อไม่นานมานี้นะที่อยู่ในวิดีโอนี้นั่นแหละจะใช้เป็น RA4MA นะฮะ RA4M1 นะครับ ก็ตัว Arduino UNO R3 เขาจะใช้เป็น 8 บิต แต่ว่าตัว R4 จะเป็น 32 บิตนะฮะความเร็วมันจะแตกต่างกันนั่นเองนะครับ ความเร็วในการเขียนโค้ด อัปโหลดโค้ดประมวลผลในการใช้งานอะไรประมาณนี้แล้วก็สิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนอีกอย่างหนึ่งคือในส่วนของพอร์ตในการเชื่อมต่อ จริงอยู่ที่บอร์ด Arduino UNO R3 มีบางรุ่นที่เป็นพอร์ต Type C แต่ว่า โดยทั่วไปแล้วนะบอร์ด Arduino UNO R3 จะมี พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น Type A นะหรือไม่ก็อาจจะเป็นพวก mini USB micro USB มี Type C บ้างอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นของ UNO R4 เลยเนี่ย มันจะมีแค่ Type C อย่างเดียวนะฮะสำหรับในวันนี้นะฮะเราจะพูดถึงตัวบอร์ด Arduino UNO R4 WiFi แตกต่างกันยังไง วันนี้ ตอนนี้เป็นช่วงกลางเดือนเมษาปี 2567 บอร์ด Arduino UNO R4 ที่ผลิตออกมานะฮะจะมีอยู่ทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันนะฮะก็คือจะเป็นรุ่น Wi-Fi ที่เราจะนำมาใช้เป็น ตัวหลักในวิดีโอนี้ แล้วก็อีกตัวนึงจะเป็นรุ่น Minima นะความแตกต่างของ2รุ่นนี้ ผมเคยอธิบายไว้ในวิดีโอก่อนแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะขออธิบายอีกครั้งหนึ่งในวิดีโอนี้ด้วยนะเผื่อเป็นผู้ใช้งานใหม่ที่เข้ามาดูนะครับสำหรับบอร์ดArduino UNO R4 2 รุ่นนี้ Minima กับ Wi-Fi ความแตกต่างรูปลักษณ์ภายนอกก็แตกต่างอย่างชัดเจนแล้วนะฮะก็คือในส่วนของ Minima จะเป็นบอร์ด base ทั่วไป นะจะเป็นเหมือนกับ UNO R3 ที่มีไว้ใช้แค่อัปโหลดโค้ดเขียนโค้ดควบคุมอุปกรณ์นู่นนี่นั่นตามปกติเฉยๆนะ แต่ว่าความแตกต่างกันระหว่างตัว Minima กับตัว Wi-Fi ก็คือตัว Wi-Fi ตามชื่อเลยฮะสามารถใช้ Wi-Fi ได้เป็นบลูทูธได้ แล้วก็จะมีจออาจจะมีพวกหลอดไฟ LED ตรงนี้ทำให้เราสามารถใส่ลูกเล่นอะไรให้มันแสดงผลได้ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างแล้วกันนะครับ แล้วก็ทั้งสองรุ่นของตัว UNO R4 จะเหมือนกันนะฮะก็คือจะมี ช่องสำหรับการเพิ่มขาพิน นะผู้ใช้งานจะนำขาพินตัวผู้หรือตัวเมียมาใส่ลงก็ได้แล้วแต่ว่าผู้ใช้งานจะสะดวกใช้แบบไหน นะครับนะ โอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว Wi-Fi ที่เป็นเมนหลักของวันนี้กันนะครับ ตัวเมนหลักวันนี้เป็น Arduino UNO R4 WiFi สามารถใช้งานในส่วนของ Wi-Fi Bluetooth แล้วก็หน้าจอแสดงผลตรงนี้ได้เป็นหลอดไฟ LED ไว้แสดงผลข้อความ แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนโหมดใช้โหมดของ ESP32 ได้ในการเปลี่ยนโหมดตรงนี้นะฮะเดี๋ยวค่อยพูดถึงเรื่องนี้ทีหลัง โอเคเดี๋ยวในวันนี้เราจะเป็นการสอนใช้งานเบื้องต้นนะฮะ เบื้องต้นในวันนี้เราจะให้แค่ มันเปลี่ยนรูปภาพตรงนี้เฉยตัวนี้จะเป็นบอร์ดใหม่ที่ยังไม่ได้ทำการอัปโหลดโค้ดลงไป ตัวนี้จะเป็นรูปภาพ default ที่มาจากโรงงานนะจะเป็นการแสดงผลแบบนี้นั่นเอง ถ้าดูไม่ชัดเดี๋ยวเราทำการรีเซ็ตให้ดูหนึ่งครั้ง เห็นได้ว่ามันจะแสดงผลค่อนข้างที่จะเร็วเลยแบบนี้นั่นเอง นะครับในส่วนของบอร์ด Arduino UNO R4 WiFi เราจะทำเป็นทั้งหมด 3 วิดีโอตามบทความที่เราได้เคยทำเอาไว้นะครับนะครับก็คือหนึ่งเลยวิดีโอตัวนี้จะเป็นการสอนใช้งานเบื้องต้นการติดตั้งข้อมูลบอร์ดเบื้องต้น แล้วก็การเปลี่ยนรูปภาพเบื้องต้นเท่านั้นนะฮะส่วนวิดีโอต่อไปที่เราจะสอนนี้ขอขายของไปก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะว่าจะสอนใช้งานเป็นการเปลี่ยนรูปตรงนี้การเปลี่ยนรูปแสดงผลตรงนี้ นะให้เป็นตามที่เราสร้างขึ้นมาเองเลย จะเป็นข้อความเทคที่เราสร้างขึ้นเองเลย นะแต่เนื่องจากว่ามันยาวเราจึงไม่สามารถใส่ไว้ได้ในวิดีโอเดียวนะครับนะก็เดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนขายของไว้เลยแล้วกันนะฮะนี่จะเป็นข้อความที่เรากำหนดขึ้นมาเองจะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0พอนี้หมดไปก็ตามด้วยข้อความ Arduino UNO R4 นี่ก็จบไปจะเป็น Blink ลืมไปว่าตัวนี้ผมใช้ในบทความ Blink ด้วย นะแล้วก็จะมีข้อความนี้เป็นชื่อร้านของเรานะ cybertice จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ขายของไว้ก่อนเลยครับว่าในอีก 2 บทความข้างหน้าผู้ใช้งานจะได้เรียนรู้อะไรกันนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เราจะมาการใช้งานเบื้องต้นกันก่อนนะครับขออนุญาตวางไว้แบบนี้นะ โอเคเรามาเริ่มต้นกันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อมานะฮะเดี๋ยวในส่วนนี้ผู้ใช้งานที่เคยดูคลิปของเรามาแล้วอาจจะเบื่อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เผื่อให้ผู้ใช้งานท่านใหม่ด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราจะสอนตั้งแต่การติดตั้งดาวน์โหลดและติดตั้งข้อมูลบอร์ด UNO R4 ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค อันดับแรกเลยนะฮะให้ผู้ใช้งานเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกไปที่เมนูบอร์ดแล้วทำการกดเข้าไปที่ Board Manager เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งดาวน์โหลดและติดตั้งข้อมูลบอร์ด Arduino UNO R4 เข้าไปก่อน เนื่องจากว่าเขาเป็นบอร์ดใหม่นะฮะยังไม่มีก็เลยยังไม่มีการอัปเดตข้อมูลบอร์ดลงไปในโปรแกรม Arduino IDE นั่นเองนะฮะโอเค เมื่อเราได้หน้าต่าง Board Manager มาแบบนี้แล้ว ให้ผู้ใช้งานพิมพ์ Arduino UNO R4 ลงไป หรือว่าจะเป็น R4 เฉยๆก็ได้ แบบนี้ นะครับแล้วก็ทำการกดไปที่ปุ่ม install ได้เลย ในส่วนของ เวอร์ชันเราก็ใช้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าอันนี้จะมี pop-up ขึ้นมาหรือเปล่า คือ ก่อนหน้าที่ถ่ายวิดีโอนี้ ในวันเดียวกันนี่แหละผมถ่ายของ Minima ไปเนาะมันจะมีตัว pop-up ตัวหนึ่งขึ้นมา มันจะเป็น pop-up ให้เราติดตั้ง driver นะฮะแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นรอบที่2หรือเปล่าเพราะว่าอันนี้เราทำการ ลบข้อมูลเก่าแล้วก็ติดตั้งข้อมูลใหม่ ไม่ห่างกันไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเราก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นมาหรือเปล่า แต่ว่าในกรณีที่ผู้ใช้งานเจอ pop-up ตัวนั้นเนาะเดี๋ยวผมแทรกเข้าไปให้แล้วกันนะครับว่ามันชื่อ pop-up อะไร ตัวนั้นนะให้ผู้ใช้งานทำการกด yes เพื่อทำการติดตั้งไปเลยนะครับมันเป็น driver จำเป็นนะย้ำว่าจำเป็นของตัว บอร์ด Arduino UNO R4 นั่นเองนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาในโอเคขึ้นอยู่ นะชื่อของมันจะเป็น dpin st amd 64.exe นะมันจะเป็นเหมือน driver นี่แหละ driver ของตัวบอร์ดชุดนี้เนาะแล้วก็ให้ผู้ใช้งานทำการกด yes เพื่อทำการติดตั้งไปนั่นเองนะครับ เคยลองแล้วเคยลองไม่ติดตั้งแล้ว บอร์ดใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเลย นะฮะโอเคแล้วก็กดกากบาทหรือกดปุ่ม close ก็ได้เพื่อทำการปิดหน้าต่างนั้นไป ต่อมาเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบอัปโหลดโค้ดนะฮะแต่ว่าตอนนี้เราก็ได้ข้อมูลบอร์ด Arduino UNO R4 มาใช้แล้วจะเป็น Minima กับ Wi-Fi เพราะปัจจุบันนี้มีผลิตออกมา 2 รุ่นนะของ UNO R4 จะเป็น Minima กับ Wi-Fi 2 รุ่น โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดนะฮะ ก็ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปที่ลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ จะเป็น website ของเรานั่นเอง เมื่อทำการกดเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความสอนใช้งาน Arduino UNO R4 Wi-Fi เริ่มต้นใช้งาน นะต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างนะฮะจนไปถึงข้อที่ 6 นะฮะผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างอยู่หนึ่งตัว ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ250 บรรทัดก็ทำการ Copy ไปทั้งหมดเลยแล้วก็วางไว้ปึ๊บแบบนี้ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนจากนั้นเลือกมาที่เมนูพอร์ตทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Arduino UNO R4 WiFi ก็เลือกเป็น Arduino UNO R4 WiFi แบบนี้นี่นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Sketch ด้านบนเลือกมาที่เมนูอัปโหลด หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปลูกศรอยู่ตรงนี้ได้เหมือนกันนะฮะจะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกัน เมื่อทำการกดเข้ามาที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ดก็ให้ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่สำหรับโค้ดตัวนี้นะฮะมันจะเป็นโค้ดเปลี่ยนรูปเฉยๆนะรูปภาพแสดงผลปกติธรรมดาทั่วไปแบบนี้ ยังไม่ได้หวือหวาอะไรมากเมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จจะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นั่นเองนะครับ และจะเห็นได้ว่าในขณะนี้ในหน้าจอในส่วนของตัวไฟ LED นะครับมันก็จะมีการเปลี่ยนรูปภาพสลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆนะตามที่ได้กำหนดเอาไว้ในโค้ดนั่นเองนะครับเดี๋ยวให้ดูตั้งแต่ต้นเลยดีกว่ากด reset ก่อนปึ๊บมันจะเป็นเหมือนบูมเมอแรงแบบนี้ อาจจะไม่ดูหวือหวาอะไรมากนะมันเป็นโค้ดพื้นฐานโค้ด basic เฉยๆถ้าผู้ใช้งานอยากลองเล่นก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นในส่วนของการเขียนเองเนาะในวิดีโอถัดไปเนี่ย ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ โดยการเข้าไปที่แถบเมนูไฟล์ด้านบนนะจากนั้นเลือกไปที่ example นะก็คือตัวอย่างแหละแล้วก็เลือกลงไปด้านล่าง ในส่วนของ Arduino UNO R4 WiFi ตรงนี้เขาจะเขียนไว้ให้อยู่ example for Arduino UNO 4 WiFi ตัวนี้นั่นเอง ในส่วนของ LED นะในการเล่นรูปพวกฟังก์ชัน LED นะเราเลือกเป็น LED Matrix นะฮะก็สามารถเลือกเล่นได้นะฮะว่าจะเล่นแบบไหนจะเป็น Game of Life Live View ถ้าเป็น Matrix Info มันก็จะเป็นเหมือนตอนเริ่มต้นวิดีโอนี้เลยนะจะเป็นรูปภาพแบบนั้นแหละ เดี๋ยวเราจะเป็น Play Animation ก็ได้นะลองเป็น Play Animation ดูลองทำการอัปโหลดเข้าลงไป อันนี้ถือว่าลองให้ดูเลยแล้วกันนะเห็นไหมว่ารูปภาพมันก็จะเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ ผู้ใช้งานสามารถลองเล่นได้ฮะเล่นได้น่าจะทุกตัวนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ